บาลภูสิงห์ ลู่วิ่งที่ 6 บ้านนกยูง ลู่วิ่งที่ 7 บ้านโคกใหญ่ และลู่วิ่งที่ 8 ลุงมุกคลองแก้วค่ะ
ต่อไปจะปล่อยตัวนักกรีฑารายการ 041 400 เมตร 14 ปีหญิงในรอบชิงชนะเลิศ 12 ปีหญิงในรอบชิงชนะเลิศ
คนละขวดไหม คนละขวด
นะอยู่ในช่วง 200 เมตรนะครับ
เอาหนึ่งนี่แหละ
หนึ่งไม่ได้ มันใช้หลายรอบเลย
ขามันมาพลิ้วเลยได้นั่น
นักกีฬา
สมศรีจกกระเป๋า
ที่ เข้าสู่ช่วง 100 เมตรสุดท้าย 100 เมตรสุดท้าย เที่ยวหน้าดูนะครับเก่งมากเลยนะครับ หน้าเดิมๆเลยนะครับเก่งมาก ที่ 3ที่ 4ที่ 5